วิธีทำให้คลิปของเราเป็นไวรัลขึ้นหน้าฟีดด้วยวิธีการง่ายๆ ลองใช้เทคนิคนี้ครับ ปัญหาของครีเอเตอร์มือใหม่หลายคนนั่นก็คือไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีทำคลิปแบบไหนให้เป็นกระแสให้เป็นไวรัลทำคลิปแบบไหนให้คลิปของเราไปขึ้นอยู่ที่หน้าสำหรับคุณ มียอดวิวเยอะๆ ก่อนจะไปดูวิธีนะครับ กดเคาะหน้าจอ 2 ครั้ง กดเซฟคลิปนี้ไว้ หลังจากนั้นทำตามขั้นตอนของผมทำเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันด้วยว่าวิธีการของผมทำได้จริงหรือเปล่า ถ้าทำได้จริง ๆ ขอแค่พิมพ์คำว่าทำได้จริงในคอมเมนต์ของผมก็พอแล้วครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่แถบค้นหานะครับ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า Creator Search Insight พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วกดค้นหานะครับ มันจะขึ้นรูปหลอดไฟแบบนี้ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ ในเมนูนี้มันจะขึ้นคำค้นหาครับ และบอกว่ามีคนค้นหาคำนี้กี่ครั้ง วิธีการต่อไปนะครับ ให้เราเลือกคำค้นหาที่มีคนค้นหาสูงที่สุด ถ้าเกิดใครเจอคำที่มีคนค้นหามากกว่า 100,000 วิวหรือ 1 ล้านวิวขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำให้เลือกคำนั้นมาทำเป็นคอนเทนต์ครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมเจอคำว่าวิธีแก้เน็ตช้า มีคนค้นหากว่า 1 ล้านวิว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนะครับ นั่นก็คือไปทำคอนเทนต์หรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับคำว่าวิธีแก้เน็ตช้า ตามคำค้นหานี้นะครับ โดยในคอนเทนต์นั้นนะครับจะต้องประกอบไปด้วย เราพูดคำว่าวิธีการแก้เน็ตช้า หน้าปกคลิปใช้คำว่าวิธีการแก้เน็ตช้าคำอธิบายในคลิปนะครับใส่คำว่าวิธีการแก้เน็ตช้า หลังจากทำคลิปและตัดต่อเสร็จนะครับนำคลิปนั้นมาอัพลงบนช่อง TikTok ของเรา เพียงเท่านี้นะครับคลิปของคุณก็จะเป็นกระแสไวรัลมียอดวิวเยอะนะครับและถูกแนะนำในหน้าสำหรับคุณ และวิธีการนี้ก็จะทำให้คุณนะครับมีผู้ติดตามครบ 1,000 คน เพื่อทำนายหน้าได้ไวๆครับและอย่าลืมนะครับทำตามวิธีการของผมเสร็จแล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้พิมพ์คำว่าทำได้จริง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับส่วนใครนะครับถ้าอยากรู้วิธีการเทคนิคการปั้นช่อง วิธีการทำนายหน้าทำยังไง ให้ขายดี ผมมีคอร์สสอนวิธีการหารายได้เสริมด้วยวิธีการทำนายหน้าหลายแพลตฟอร์ม เทคนิควิธีการปั้นช่องให้เติบโตไวและยั่งยืนทำนายหน้ายังไงให้ประสบความสำเร็จรวมทั้งวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบมืออาชีพ ใครอยากเรียนแบบไหนนะครับสามารถทักมาหาผมผ่าน LINE @atpk.meta ได้เลยครับ